ครับผมก็นะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งที่ช่องเลขเด็ดแอปเปิลนะครับสวัสดี FC ทุกท่านสวัสดีสมาชิกทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งวันที่หลายท่านนะครับจะได้รับตัวเด็ดตัวเน้นนะครับโดยเฉพาะชุดนี้ เป็นเลขชุดเก่าแน่นอนนะครับสถิติเนี่ย1 2 3 4 5นะครับ ถ้าในกรณีชนเนี่ยนะครับให้วิ่ง หรือใครอยากเล่นคู่ก็เล่นแต่ถ้าในกรณีอย่างเงี้ย มันไม่ชนใช่ไหมครับเราก็ จับคู่ได้นะครับอย่างเงี้ยต่อให้มันเบิ้ลอย่างเงี้ยก็ทั้งได้ทั้งวิ่ง ใช่ไหมครับและนี่ก็เป็นงวดก่อนนะหน้านั้นนะครับ ลงวันที่28ก็คือได้เลข5ออก65ฉะนั้นนะครับผมนะ เดี๋ยววันนี้นะครับ แอดเปิลจะมาทำนะครับในส่วนของชุดนี้ ไอ้นี่ก็เห็นไหมครับ5ส่วนตัวนี้ก็5เห็นไหมครับคืองวดที่ผ่านมาทุกคนก็รู้นะครับว่าเลข Apple เนี่ยมีแต่5นะครับเพราะว่าผมจะแกล้งตลอดนะครับ มาครับผมเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะครับก็จะมาทำตามที่ผมพูดนะครับถ้าในกรณีที่ว่า มันชนนะครับสูตรเมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวนะครับหลักการคำนวณเนี่ยนะครับก็ต้องมาดูไปพร้อมกันกับ Apple นะครับว่ามันจะได้ในส่วนของตัวเลขอะไร นะครับ ตัวเดียวหางเดียวเนี่ยนะครับในกรณีที่มันชนนะครับคือให้วิ่ง แต่ถ้าในกรณีที่ว่ามันไม่ชนนะครับเราก็สามารถที่จะนำตัวนี้นะครับผมไปเล่นเลขคู่ได้นะครับทุกแนวทางที่ผมให้ นะครับเป็นอย่างที่ผมบอกก็คือผมจะคัดเน้นให้และอีกอย่างนะครับแนวคิดหลักการดีนะครับผมจะชอบพูดท้ายคลิปและวันนี้ <coughs> นะครับ ผมไม่เพียงแต่จะศึกษาในส่วนของเรื่องเป็นอาจารย์หวยนะครับ เมื่อวานผมดูนะครับผมเชื่อว่าปีชวดเนี่ยถูกวันนี้ปีฉลู เดี๋ยวผมจะจัดให้ท้ายคลิป มาครับ เดี๋ยวปีฉลูเราค่อยพูดกันนะครับ สำหรับตัวเลขหลักสิบเนี่ยนะครับให้ทุกท่านใช้นะครับหลัก ใช้หลักพันบวกกัน2ครั้งนะครับแล้วก็บวกกับตัวหลักร้อย2ครั้ง นะครับแล้วก็หลักหน่วย2ครั้งแล้วก็ทำการบวกคงที่นะมีแน่นอนนะครับอย่างเช่น0นะครับผมบวก0ได้0 4บวก4เป็น8นะครับ8บวก0ได้8ทีนี้ นะครับหลักที่ผมสำคัญก็คือ8เนี่ยนะครับทำยังไงมันถึงจะได้ในงวดถัดมางวดถัดมาคือ55เราก็ต้องบวก7ใช่ไหมครับเพราะเนี่ยผมแบ่งมาแล้วคือผมแบ่งครึ่งมาแล้วนะครับก็คือให้บวก7คงที่นะ ทีนี้นะครับ7บวก0ได้7 7บวก8นะครับผมอันนี้คือ8เลย Apple จะชอบบวกกันเพิ่มไปเลยนะครับจะได้เร็วๆก็เท่ากับว่าตัวเลขตัวนี้นะครับตัวที่1เนี่ย ก็คือ5 นะครับทีนี้ ในส่วนของตัวหลัก หน่วยทีนี้หลักหน่วยแน่นอนนะครับหน่วยคือหน่วยหน่วยก็มานี่เลย9นะครับ9บวก1เป็น5บวก1นะครับผม5บวก1เป็น6 6บวก7นะครับผมเป็น13 13บวก6นะครับเป็น19นะครับเป็น19 19บวก6เท่ากับ25อันนี้บวก6ของที่นะครับ เราก็ใส่เลข5เลยครับ ฉะนั้นนะครับในกรณีที่ว่ามันได้เลข5อย่างนี้นะครับก็คือให้วิ่งก่อนเลย นะครับก็คือให้วิ่ง5เลยครับ วิ่ง5ตัวเดียวฉะนั้นนะครับ FC สามารถที่จะเล่น55ก็ได้นะครับจะเล่นก็ บางคนนะครับถ้าเกิดได้วิ่งแล้วก็หางเดียวจริงแล้วผมก็ว่าน่าเสี่ยงนะเห็นไหมครับมันก็จะได้55นะครับผมทีนี้ มาดูนะครับในงวดที่2นะครับก็อย่างเช่นนะครับ7บวก7 14นะครับผม14บวก2เป็น16 16บวก10 26 26บวก7 26บวก7นะครับผมเป็น33ให้เราเนี่ยนะครับใส่เลข3นี่ นะครับให้เราใส่เลข3จากนั้น นะครับ3ตัวนี้ มาดูหลักหน่วยนะครับ4บวก5เป็น9 9บวก2นะครับผมเป็น11 11บวก10นะครับ21 21บวก6นะครับผมเป็น27ใส่7ครับ ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องแล้วครับก็คือไม่ต้องวิ่งแล้วครับเราจะได้ที่37นะครับแล้วก็73นี่ นะครับ3773เห็นไหมครับเราก็จะได้ตรงๆเลยนะครับที่ตัวเลขเนี่ย37 73ยิ่งมันได้อย่างนี้นะครับออก73ออก55เห็นไหมครับ คือหางเดียวบางที สูตรทุกสูตรที่ผมเคยบอกไว้ก่อนว่าหน้านี้นะครับผมจะเน้นให้ทุกตัวตนนะครับผมถึงจะนำมา ลงนะครับให้กับสมาชิก FC ทุกท่านนะครับ10นะครับ16บวก6นะครับ16บวก6 22 22บวก7นะครับผมเป็น29ใส่เลข9ครับนี่ ฉะนั้นในส่วนของตัวหลักหน่วยนะครับก็0บวก7นะครับได้7 7บวก3เป็น10นะครับ10บวก4นะครับผมเป็น14 14บวก6ใช่ไหมครับ14บวก6 นะครับตัวเลขให้อีกครั้งครับผม7บวก7นะครับผมเป็น14 14บวก6นะครับเท่ากับ20 23 23บวก7นะครับผมเป็น30ใส่0แสดงว่างวดนี้เนี่ยนะครับเราได้เลข0นะครับก็คือ90นะครับทีนี้90นี่ออกอะไรครับ สรุปแล้วนะครับก็คือหลุดครับงวดนี้นะครับแต่เราได้มันออก99ทุกท่าน นะครับออก99แต่0เนี่ยมันจะมานี่เลยมาบนนะส่วนตัวนี้9เนี่ยก็คือมาล่างเลขที่ได้นะครับก็คือ99เห็นไหมครับสูตรเนี่ยตัวนี้มันมีเข้ามีหลุดอย่างที่ผมบอกนะครับทีนี้ หลังจากหลุดแล้วนะครับทุกคนส่วนมากนะครับจะชอบเอาสูตรเนี่ยนะครับไปทิ้งไปก่อนนะครับแต่ยังจะทำ ก็คือเหมือนแบบว่าสูตรถ้าเกิดสูตรมันหลุดแล้วอย่างเงี้ยนะครับอย่าเพิ่งทิ้งมันนะครับ อย่างเช่นเนี่ยนะครับ7บวก7 14นะครับผม14บวก8นะครับผม22 22บวก8 30 30บวก7นะครับผมได้37ใส่7ครับ9บวก9นะครับผมเป็น18 18บวก6 24 24บวก7นะครับผมเป็น31 31บวก0ได้31 31บวก0นะครับผมได้31เห็นไหมครับ71ได้71เม็ดเดียวนะครับได้71เม็ดเดียวเห็นไหมสูตรเรานะครับมันก็กลับมาเข้าอย่างที่แอปเปิลบอกเห็นไหมครับบางคนนี่นะครับทิ้งไปเลยไหมครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือสูตรเนี่ยมันไม่ได้เยอะนะครับมันมีแค่หางเดียวนะครับทุกท่าน อ่ะทีนี้อย่างงวดล่าสุดเนี่ยมาดูครับผม8บวก8นะผมเป็น16 16บวก2 18 18บวก7เท่ากับ25เห็นไหมครับถ้าอย่างนี้นะครับมาดูหลักหน่วยทีนี้9บวก6 15 15บวก4 29 29บวก6เป็น35นะครับวิ่ง5ครับ ผมก็บอกว่าถ้าเกิดมันชนอย่างนี้ให้วิ่ง5หรือใครจะอาจจะเล่น5 5ก็ได้นะครับซึ่งสูตรเนี่ยเห็นไหมครับมันเป็นสูตรนี้ นี่ของเก่าเห็นไหมครับสรุปแล้วนะครับผลที่ได้เนี่ยก็คือเลข6 5ตรงๆ นี่เห็นไหมครับสายวิ่งยังไงก็ชัวร์อยู่แล้วนะครับผมมันเหมือนแบบว่าตัวเทียบของ Apple เนี่ยนะครับผมได้คัดเกรดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นในงวดประจำวันที่16นะครับแนวทางที่ผมจะให้นี้สูตรเก่าคือสูตรเก่านะครับแต่ใหม่ผมก็บอกว่าเป็นใหม่นะครับเก่าถ้าเรานะครับ อย่างเช่นนะครับ6นะครับบวก0ได้6ได้6 6บวก7เอาแล้วนะครับผม6บวก7เป็น13 ทุกครั้งที่ผมบอกนะครับอย่างเช่นตัวเลขเนี่ยบนเนี่ยครับบนนี่เขาจะยิงนะครับมันจะเหลือเด่น1ตัวแล้วบนจะมาล่างล่างจะมาบน นะครับตัวเลขเนี่ยตัวเด่นของเขาเนี่ยคือจะสลับกันเพราะ Apple จะพูดเสมอว่านะครับสมาชิกทุกคนเนี่ยไม่ต้องตกใจก็คืออย่างเช่น0อย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดเขามานะครับเขาจะมากันด้วยกันเนี่ย3งวดอย่างเช่น907เห็นไหม906แล้วก็0119นั่นก็หมายความว่า000ครบแล้ว3งวดแต่ทีนี้ นะครับในงวดบนเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีแต่ที่เรารู้ผมมองเห็นแล้วแหละไม่6ก็9บนนะ แต่ทีนี้เรามาดูล่างก่อน อย่างเช่นล่างเหมือนกันตัวเลขนะครับผมจะไม่ห่างกันเกิน2แต้มในกรณีที่เป็นล่างเพราะว่าผมจะเคยบอกกับพี่ๆทุกคนนะว่านะครับ1หรือ2เท่านั้นที่ตัวเลขจะห่างกันอย่างเช่นนะครับ5เนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะห่างกันมาแค่2ก็จะเป็น7 7เห็นไหมครับตัวนี้3ก็จะห่างกันแค่2ก็จะเป็น5เอาละทีนี้ถัดมาก็เหมือนกันเห็นไหม7 7นี่ห่างกัน2เป็น9จาก9นี่ห่างกัน2ก็เป็น7จาก7นะครับห่างเป็น2ก็เป็น5คือตัวเลขระหว่าง1กับ2นี่จะไม่ห่างกันล่างอย่างเช่นงวดนี้เหมือนกัน งวดนี้นะครับอย่างเช่นได้6กับ5เอาละเราได้3 1ตัวแล้วใช่ไหมนั่นก็หมายความว่าเราเนี่ยเริ่มจะห่างกันแค่2แต้มแล้ว ใกล้เคียงเนาะทีนี้นะครับหลักหน่วย8นะครับบวก1เป็น9 9บวก9เป็น18 18บวก2เท่ากับ20 20บวก6เอาแล้วนี่คือเม็ดเดียวห่างเดียวที่สมาชิกเนี่ยจะทิ้งไม่ได้เลยนะครับที่ ผมเชื่อว่าชุดนี้ออกไปเนี่ยนะครับ ชุดนี้ออกไปเนี่ยเลขจะไหลมาที่ตัวเดียวทันทีเลยผมเล่นได้เลย นะครับถ้าเกิดมันออกมาอย่างนี้ผมเล่นได้เลยว่าต่อไปนี้3663เนี่ยจะไหล แน่นอนนะครับก็คือเดี๋ยวก็ไปเจอนะครับในโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็นของคนอื่นนะครับอะไรกันเนี้ยก็จะมีแต่ตัวนี้แหละเชื่อผมเถอะนะครับอันนี้ผมพูดจริงนะครับหลังจากที่เลขออกไปแล้ว นะครับ เอาละนะครับในงวดประจำที่16เนาะครับเราได้36แต่ทีนี้ นี่ใครที่รอเลขวิ่งตัวเดียวมาแล้ว สูตรเก่า ผมบอกไว้ก่อนนะครับสูตรเก่าเพราะว่า นะครับสูตรเก่าแต่เพียงแต่ว่าผมเนี่ยเอามาเขียนใหม่ เฉยๆนะครับเพียงแต่ว่าผมเนี่ยเอามาเขียนใหม่ นะครับซึ่งเป็นสูตรเลขวิ่ง นะครับตัวเดียวที่หลายคนเนี่ยก็คงจะเห็นกันอยู่ นะครับ ระหว่าง6กับ5ที่ Apple ให้ชงนะครับในงวดที่ผ่านมา และทีนี้นะครับ6กับ5เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า มันจะออก เรื่อง6กับ5อะไรประมาณนี้แต่สุดท้ายแล้วนะครับคนมีดวงนะครับโอ้โห ผมยอมรับเลยทำยังไงก็ถูกนะคนมีดวงส่วนคนไม่มีดวงนี่โอ้โหอย่างผมเนี่ย น่าแปลกเหมือนกันนะบางทีซื้อยังไงมันก็ซื้อไม่ถูกนะครับ ยังไงมันก็ซื้อไม่ถูกแต่พอคนอื่นซื้อเนี่ยโอ้โห ผมต้องบอกเลยว่าคือดวงของแต่ละคนนะครับบางที มันไม่เท่ากันจริงๆนะ ผมเชื่อตรงนี้และผมก็เชื่อเสมอว่าการที่เราทำบุญร่วมด้วยเนี่ยมันเป็นผลจริงๆมันเป็นผลต่อตัวเรามาก นะครับเป็นผลต่อตัวเรามากจริงๆนะครับเอาล่ะนะครับผม นี่คือสูตรนี้ นะครับ นี่เลยนะครับผมนะ คือสูตรเดียวกัน อย่างงวดที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหมครับได้6กับ5แล้วเผอิญผมไปไอ้นี่ นะครับฉะนั้นในงวดนี้นะครับเรามาดูอีกหนึ่งสูตรก่อนนะครับอย่างเช่นสูตรนี้สูตรที่1นี่ตัวนี้คือผมจะลอกใหม่มันจะเดี๋ยวผมจะไอ้นี่ ก็คือจะให้มันเนี่ย นะครับให้มันดูแบบ ยังไงดีอะให้มันดูสะอาดตาอะไรอย่างนี้นะครับก็คือ เป็นสูตรเก่าถ้าผมว่าสูตรเก่าสูตรเก่าเนาะอันนี้มันจะได้ที่92นะครับ80นี่92 80แล้วก็ เลขตัวเดียวนะครับบางครั้งเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าเกิดเราเอาไปเนี่ย นะครับ คือเราสามารถที่จะถึงบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ชอบเนาะก็อาจจะสามารถนำไป จับนะครับในส่วนของตัวเลขของอาจารย์ท่านอื่นได้นะครับนี่ อันนี้น่าจะเป็น1 2 3 4 5นะครับแล้วก็6แล้วก็7นะครับก็คือ เลข6นั่นเอง นะครับเอาละทีนี้ นะครับ แนวคิดของเรานะครับก็คือ ใช้นะครับในส่วนของตัวนะครับหลักแสน นะครับแสนบวกหมื่นบวกหมื่นบวกพันบวกพัน นะครับแสนบวกหมื่นบวกหมื่นนะครับบวกพันบวกพัน หลักแสนคือ8นะครับหลักแสนคือ8นะครับบวกหมื่นบวกหมื่นนะครับก็คือบวก4นะครับ แล้วก็จะทำการบวกกับหลักพัน2ครั้งนะครับ ตัวนี้ หลักพันก็คือ3 3บวก3เป็น6นะครับทำการบวกกับหลักหน่วย และบวก2คงที่นะครับ ทำการบวกหน่วยบวก2คงที่นั่นก็หมายความว่านะครับ5บวก2เป็น7บวก7นะครับบวก2คงที่ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ2นี่คือบวกไปแล้วนะครับ ตัวเลขที่เราได้นะครับในส่วนของตัวนี้นะครับอย่าลืมนะครับ ย้ำนะครับสูตรเนี่ยนะครับ หลักแสนนะครับโอ้โหแสนบวกหมื่นบวกหมื่นบวกพันบวกพันนะครับแล้วก็จะทำการบวกกับหลักหน่วยล่างและบวก2คงที่นั่นเอง นะครับ เอาละ นะครับก็คือ8 นะครับบวก4บวก4นี่ก็คือจะเป็นนะครับในส่วนของเลขหลักหมื่นนะครับส่วนบวก3บวก3นี่ก็คือ3บวก3ก็เป็น6นะครับผมก็คือจะเป็นส่วนของตัวเลขหลักพันนั่นเองนะครับและทีนี้ นะครับ บวกหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยก็คือ5และบวก2ที่ก็คือจะเป็น7นะครับฉะนั้น6บวก4นะครับผมเป็น10 10 17 17บวก4 21 21บวก8นะครับผมเป็น29เอาอีกแล้ว เมื่อคืนผม ลงผมว่าผมมี9นะครับทีนี้ นะครับมาดูในส่วนของสูตรนี้ทีนี้นะครับก็คือ สูตร5นะครับผมตัวเดียว ผมต้องบอกก่อนว่าสูตรนี้เนี่ยแม่นมากแม่นจริงๆนะครับตัวนี้ไอตัวสูตร5ตัวเดียวเนี่ย นะครับและงวดที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่ามีแต่5อย่างเดียวเลยทุกท่าน นะ ผมไม่อยากเชื่อว่ามันจะมีอะไรกันแบบเกิดแบบไม่น่าเชื่อ8 4 3นะครับ0 1 9 6 5นะครับ ทีนี้วิธีคิดนะครับก็จะใช้ในส่วนของตัวเลขหมื่นนะครับผมบวกพัน บวก10บวก10และบวกหน่วย3ครั้งนะครับทำการบวกกับหลักหน่วยล่างอีก2และบวก3คงที่อย่างเช่นนะครับผม8บวก4นะครับผมเป็น12นะครับ8บวก4เป็น12 12บวก0 12บวก0ได้12นะครับ12บวก8นะครับ8 2บวก6 3 18นะครับบวก 2ไม่ใช่7 1นะครับก็คือ8ตัวนี้นะครับ ในตัวเลขงวดนี้ผมเล่นได้เลยว่ายังไงก็น่าจะนะล่างนั้นเดี๋ยววันนี้นะครับสมาชิกนะครับที่ไอ้นี่เดี๋ยวผมจะ <coughs> ส่งตัวเลขนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเด่นตัวอะไรเข้าให้นะครับในส่วนของในกลุ่มนะครับเดี๋ยวเราไปวิ่งกันต่อนะครับวิ่งแบบ ไอ้นี่เลย7บวก2บวก7นะครับ บวก3นะครับก็คือจะใช้ในส่วนของตัวเลขหลักหมื่นนะครับผมหมื่นนะครับบวกพัน หมื่นบวกพันนะครับบวกหลัก10 2ครั้งและก็จะทำการนะครับในส่วนของบวกกับตัวเลขเนี่ยก็คือจะเป็นหลักหน่วย3ครั้งนะครับหน่วยบนนะครับแล้วก็จะทำการบวกกับหลักหน่วยล่าง2ครั้งบวก3คงที่นะครับลองไปทำดูนะครับผมนะ7นะครับผมบวก2เป็น9 9บวก7เป็น9บวก7เป็น16 16บวก3นี่เอาอีกแล้ว นะครับนั่นก็หมายความว่านะครับในงวดนี้เนี่ย นะครับในงวดนี้นะครับก็คือ ได้9นะครับก็ต้องลองดูนะครับในงวดประจำวันที่16พฤษภาคมนะครับผม6 16นะครับเลขวิ่งตัวเดียว9รอลุ้นเอานะครับผมรอลุ้นแล้วก็ ชุดนี้นะครับก็ชน9นะครับ ส่วนตัวนะครับส่วนตัวนี้ ผมบอกเลยนะ ใครซื้อชุดนี้ไว้เนี่ยนะครับ ชัวร์ได้ตังค์ ผมเล่นได้เลยเพราะว่ายังไงก็โดนนะครับยังไงก็โดน นะยังไงก็โดน วันนี้เดี๋ยวผมจะลงด้วยนะครับผมจะเขียนวันที่ลงแล้วก็ อันนี้ก็สูตรเก่าอีกเนี่ย จัดต่อเลยมาไหนๆก็ไหนๆแล้วตามต่อเลยครับอันนี้นะครับส่วนของตัวเทียบชนเลขวิ่งนะครับหลัก10เทียบชนเลขวิ่งหลัก10นะครับอย่างนี้ ออก80คือสูตรมันเข้าเยอะนะครับส่วนงวดที่ผ่านมามีแต่ อันนี้ชน5ออก55นะครับชน7ออก73อันนี้นะครับชน9ออก99ชน2กับชน1ออก71งวดนี้ชน6กับชน7ออก65เอาละนะครับแสดงว่าชุดนี้นะครับเราจะไปต่อกันเลยแต่ผมจะใช้เป็นใบใหม่แล้วก็ผมจะปิดแม็กไว้แล้วก็จะเขียนคำว่าลงวันที่ นะครับ ไปต่อครับ1 2 3 4 5 6 6งวด นะครับ6งวดผ่านนะครับเทียบชน นะครับ อย่างงวดที่ผ่านมานะครับผมก็คือ843019นะครับ และ65นะครับเราจะทำคิดไว้เลยนะครับเพราะว่ามันจะ ได้ไม่ต้อง นะครับงงแล้วก็ไม่ต้องไอ้นี่กันนะครับ มาครับ ในส่วนของตัวเลขนะครับ หลัก10 4บวก4นะครับผมเป็น8 8บวก6นะครับผมเป็น14 14บวก8 22 22บวก5เป็น27 27บวก2นี่ครับ27บวก2เป็น29เอ้ยมันอะไรวะ5บวก2เป็น7 7บวก6 13 13บวก8 21 21บวก8 29โอ้ มาจริงๆเปล่าเนี่ย มันก็บางครั้งเนี่ยได้6ก็6 8ก็8 9 9อยู่งั้นนะครับทั้งวี่ทั้งวันมัน ผมก็งงนะครับ9บวก1นะครับเป็น0นะครับเพราะว่าเราเนี่ยนะครับจะทำการเพิ่มอีก1แต้มนั่นเองนะครับทีนี้นะครับทีนี้ในส่วนของตัว อีก1สูตรนะครับ8นะครับ8บวก6นะครับผมเป็น14 14บวก1เป็น15 15บวก5เท่ากับ20นะครับ20บวก8คงที่ นะครับนี่ครับ นี่ครับ ทีนี้20บวก8ได้28มันจะเกินไปไหมครับ เฮ้ยตัวเลข โอ้ยนะครับผมบอกให้เลยว่า นะครับชุดนี้มันคือชุดอะไรครับมันจะเป็นเทียบวิ่งใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเลขวิ่ง เน้นหลัก10ใช่ไหมครับและที่ผ่านมาเนี่ย1 2 3 4 5 6 6งวดก็คือมีแต่หลัก10นะครับหลัก10นะที่นี้ก็ เห็นแล้วนะครับก็คือมันชนอย่างนี้ นะครับมันชนแบบ โอ้โหเราต้องเล็ง9ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนลงวันที่ทุกคนก็คงจะ ไอ้นี่กันเนาะว่าลงวันที่เท่าไหร่เดี๋ยว สำหรับปีฉลูนะครับแน่นอนเลยวันนี้วันนี้วันที่4แล้ว นะครับลงวันที่4ไม่หรอกไม่บางทีขนาดผมเขียนบอกว่าผมลงหวยวันที่เท่าไหร่ขนาดผมเขียน นะครับมันก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับต้องไปดูหลักฐาน นี่นะครับลงวันที่4ผมว่างวดนี้9ยังอยู่ นะเพื่อนนะ9ผมว่า น่าจะอยู่นะ นะครับผมว่า9นะครับผมว่ายังไงเนี่ยตัวเลขมันน่าจะคือมันจะไม่ห่างกันเยอะนะครับเอาล่ะนะครับผมนะตัวเลขที่ผมให้ผมเชื่อว่านะครับบุญบารมีที่มีนะครับผมอาจจะนำพาท่านเนี่ยนะครับหมดหนี้หมดสินได้นะครับในช่วง วันนี้นะครับสำหรับปีฉลูนะครับ คนที่เกิดปีฉลูนะครับคุณต้องเหนื่อยกับเรื่องของบริวารด้วยนะครับในช่วงนี้ระยะนี้นะครับคือจะมีการคิดนะครับ จะคิดมอบหมายงานเนี่ย สำคัญ นะครับ บางทีนะครับคนปีฉลูนะครับกลับต้องมาเดือดร้อนเพราะปัญหาที่คุณไม่ได้สร้างเอง โอ้โหดูแล้วนะครับคนปีฉลูนี่ท่าทางจะ นะครับส่วนการเดินทางนะครับจะระวังเลยนะครับการเดินทางระวังด้วยนะครับผมปีฉลูนะจะมีเรื่องอุบัติเหตุให้เก็บตัวโอ้โหมันมาอย่างนี้นะครับ คือมาอย่างนี้เลยนะครับ หรือนะครับหรือต้องเสียทรัพย์ผมโดยปริยาเนี่ยคนปีฉลูนะครับโดยเฉพาะท่านที่ ต้อง นะครับทำงานเกี่ยวกับการค้าขายหรือว่าต่างถิ่นเนี่ย นะครับแน่นอนเลยครับ จะประสบผลขาดทุนแน่นอนต้องระวังให้ดีนะครับอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับคนปีฉลูส่วนในเรื่องนะครับในเรื่องของด้านความรักเนี่ยนะครับจะไม่สู้ นะครับไม่สู้จากปกติแบบคู่ของคนอื่นเขาทั่วๆไปอะไรประมาณนี้นะครับก็จะมีเรื่องสุขภาพเนี่ยอาจจะมีการเจ็บป่วยออดๆแอดๆนะครับให้ห่วงใย ส่วนเรื่องโชคลาภเนี่ยนะครับก็อยู่ในช่วงระดับปานกลางนะครับก็อย่าทุ่มเทให้มากจนเกินตัวนะครับมันทำบุญกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ Apple นะครับ ต้องลาไปแล้วนะครับในคลิปหน้าแน่นอนนะครับคู่เดียวเม็ดเดียวหางเดียวเนี่ยนะครับรอท่านอยู่นะครับมันจะได้5กับ6อีกไหมนะครับมันจะได้5กับ6อีกไหมนะครับคู่เดียวหางเดียวไม่ว่าจะเป็นชุดนี้นะครับหรือโอ้โห5 6มันเยอะ นะครับ5 6มันเยอะเดี๋ยวผมจะไล่ให้หมดเลยทีเดียวนี่อย่างนี้ก็มีนะครับ ตัวนี้อีกนะครับโอ้โห ลงวันที่28เดี๋ยวยังไงเจอกันในคลิปหน้านะครับยังไงก็ Apple ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยอย่าลืมนะครับปีฉลูผมดูแล้วปีนี้นะครับมันเป็นปีไม่ดีของคุณเลยนะครับผมนะปีฉลูนะ คลิปหน้านะครับชวดฉลูต้องเป็นขานทีนี้โอ้โหขานนี่ต้องบอกเลยว่า เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้อย่าลืมนะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับคนดวงปีฉลูเนี่ยนะครับคือคุณจะรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยนะครับกับเรื่องของงานหรือว่าจะเป็นบริวารนะครับในช่วงนี้นะครับจะติดต่อมอบหมายงานเนี่ยนะครับ อะไรมันก็เหมือนแบบไม่ได้ดังใจนะครับบางทีเนี่ยกลับต้องเดือดร้อนเพราะปัญหาที่คุณไม่ได้สร้างขึ้นมาเอง นะครับในส่วนของปีฉลูระวังนะครับผมระวังอยู่เรื่องเดียวนะครับคือเซนบอกว่าระวังเรื่องอุบัติเหตุให้เก็บตัวหรือต้องเสียทรัพย์โดยเฉพาะท่านที่ต้องการท่านที่ต้องเหมือนทำงานนะครับอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าต่างแดนเนี่ยระวังให้ดีนะครับระวังให้ดีแล้วก็มีเรื่องสุขภาพด้วย นะครับเจ็บป่วยเหมือนอ่อนแอนะครับ ส่วนเรื่องดวงเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกนะครับอาจจะอยู่ในระดับปานกลางนะครับก็อย่าทุ่มเทให้มากจนเกินตัวนะครับเล่นพอที่เราจะมีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับที่ดวงและบุญเราด้วยสำหรับวันนี้ผมลาไปแล้วสวัสดีครับ